สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้น้องแบมจะมาแบ่งปันท่าออกกำลังกายง่ายๆที่บ้าน ไม่ใช้อุปกรณ์นะคะ ทุกคนค่ะ เน้นลดไขมันที่รอบเอวนะคะ ใครมีปัญหาไขมันสะสมที่หน้าท้อง ไขมันที่เอวเยอะนะคะ เรามาเริ่มต้นด้วยการทานโปรตีนแล้วก็ออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ วันนี้น้องแบมมีท่าออกกำลังกายสามท่า เน้นลดรอบเอว ลดหน้าท้องนะคะ ทุกคนค่ะ ท่าแรกของน้องแบมก็จะเป็นท่าลดหน้าท้องสร้างความกระชับให้กับหน้าท้อง พุงยุบไวมากค่ะทุกคนอ่ะไปท่านี้นะคะทุกคนทำข้างละสิบครั้งก็พอนะคะ ทุกคนทำง่ายๆ ฝึกเกร็งหน้าท้องนะคะ ทุกคนเราจะได้หน้าท้องที่กระชับขึ้น รอบเอวของเราก็จะเล็กลงด้วยนะคะ ทุกคนไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปต่อท่าที่สอง ท่าที่สองก็เป็นการลดหน้าท้องแล้วก็ได้รอบเอวด้วยนะคะ ทุกคนท่าคล้ายๆกันแต่ว่าท่านี้จะโดนกว่าท่านี้จะจะโดนหน้าท้องมากกว่าท่าท่าแรกนะคะ ทุกคนทำสิบครั้งเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เราควรจะฝึกทำก็ฝึกการเกร็งหน้าท้องนะคะ ทุกคนค่ะอ่ะไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ฝึกทำสิบครั้งขึ้นไป แล้วก็เพิ่มจำนวนเซตขึ้นไป หนึ่งเซต สองเซต สามเซต เอาที่เราสะดวกนะคะ ทุกคนไปต่อท่าที่สาม ท่าที่สามคือท่านี้ก็ไม่ยากนะทุกคน ท่านี้ก็คือไม่ยากเลย ไปค่ะทุกคน ท่านี้โดนสุด โดนสุดแล้วนะคะ ทุกคนได้เอว ได้ร่องสิบเอ็ด ได้หน้าท้องลีนกระชับ อ่ะ ไปทีละข้างเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนทำทีละข้างเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่านี้จะท่านี้จะได้มากกว่าเพื่อนนะคะสำหรับท่าที่สามเนาะทุกคนมันคือมันได้ทั้ง เอ แอล เอส แล้วก็ร่องสิบเอ็ด แล้วก็หน้าท้องของเราด้วยนะคะ ทุกคนลองลองเลือกสักท่าใดท่าหนึ่งเอาไปทำดูนะคะ แต่เพื่อผลลัพธ์ที่ดีทุกคนก็อย่าลืม เลือกทานโปรตีนให้เพียงพอต่อวันด้วยนะคะ ทุกคนค่ะโปรตีนจะช่วยในการออกกำลังกายของเราง่ายขึ้น แล้วก็ผลลัพธ์มันจะได้มากกว่าคนที่ออกกำลังกายอย่างเดียว ลองหาโปรตีน เลือกทานโปรตีนดีๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านลองดูนะคะ